บารมีเสนอกับว่า
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ นี่เฮียหมูมาที่เวทีลิเกนะครับ มาจากน้องต้นข้าวแล้วก็มาทางบ้านโป่งนะงานลิเกที่ตามกิจการบารมีน้องนุ่นนะครับเขามาเล่นอยู่ที่วัดท่าผานะครับ บ้านโป่งนี่มาทำนี่น้องนุ่นกำลัง bye bye FC นะครับแฟนคลับผู้ชมนะครับเนี่ย
ขอบคุณมากครับผม
จบพอดีฝนตกครับไม่ได้ถ่ายรูป
ขอบคุณของขวัญวันเกิดย้อนหลังให้กับน้องหญิงด้วยนะครับ
เพราะว่าฝนตกนั่งไม่ได้พื้นเปียกครับ ก็เลยวันนี้จะมาเซอร์ไพรส์น้องนุ่นนะว่าจะมาถ่ายรูป ให้รางวัลน้องนุ่นไม่ได้เลย
อ๋อมีเป่าเค้กด้วย ว้าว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 อ้าวนี่ไง นี่คนทำเค้กต้องต้นข้าวอยู่นี่ นี่ก็ทำเค้กนี่เขามี
สวัสดีค่ะ
happy birthday เลยจ้ะ เอ๊ะอันนี้มีช่องไหน
ฝาก
เอาดูอยู่ว่าไลฟ์สดแล้วเนี่ย เอาวันนี้เจอกันนานเลย อ๋ออุ้ยย้อนแสงยังวะ ถือว่าจะมาย้อนไหนวะ
ไม่เจอนาน
นี่ลูกชายพี่หมู เฮ้ยวันนี้เขาเกิดนี้อยู่
ใช่
4,000มัน auto tracking ไง รอเปล่ารอเปล่านี่ ลิเกเราเดี๋ยวเขาจะมี happy birthday กันเนี่ยอยู่ใกล้บ้านเนี่ย พอแล้วพอแล้ว จำได้ยัง หล่อว่าหล่อ น้องยิวเป็นไงบ้างไว้เจอกันนานสบายดีเปล่า เป็นพระเอกลิเกยัง ทำไมน้องยิวหล่อขึ้นทุกวันเลยอะ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนมา เหรอรู้ว่าน้องยิวดังนะเป็นพระเอกลิเกเนี่ย พระเอกที่อายุน้อยมากที่อายุน้อยที่สุดนะร้องเพลงได้ยัง ร้องเพลงได้ยัง เอาลองร้องโชว์หน่อย
หนูชื่อ น้องยิว ราปานี
เดี๋ยวเอาใหม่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  น้องดูชื่อ
หนูชื่อ น้องยิว ราปา
บารมี
นีของ FC ร่ำรวย
นี่ขอให้สีร่ำรวยขอกราบขอบคุณ ขอกราบขอบคุณ ร้องได้ปะขอกราบขอบคุณ
ขอบคุณ
ที่ได้รับไออุ่น
ที่ได้รับโอกาส
การุณจากแฟนเพลง
การชอบแฟนเพลง
การุณจากแฟนลิเก
การชอบแฟนเพลง
ให้ตังค์น้องยิวดีกว่าให้ตังค์น้องยิวดีกว่า ให้ตังค์น้องยิวกินขนมดีกว่า ลุงหมูติ๊บ ลูกยิวเนี่ย โอ้ไม่มีแสงไฟเลยอะ ไม่ถ่ายรูปอ่ะ อ้าว เดี๋ยวลุงหมู โอ้ยตังค์ไปไหนวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงหมูมีตังค์อยู่ ทำไมเงินแบงค์ร้อยไปไหน เอาไปเจอแล้วเว้ย นี่ว่าจะให้พี่นุ่น
สวัสดีคุณปรินนะคะแอดนาวยังไม่ได้กลับไปนอนนะคะ
ไม่ได้ถ่ายรูปแบบนี้ เอามา ไม่เป็นไร เน่ลูกชายให้รางวัลลูกชายก่อน <laughs> พระเอกลิเก เอาแล้วเดี๋ยวขี้หมูแมงเทายะ หากล้องไปไหนวะอีกตัวหนึ่ง
ห่วย
เอามา ลูกชายเฮียหมูได้มา ยิวมาแล้วถ่ายรูปกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้ไฟไม่มีเลยว่ะเราเปิดแฟลชได้ปะ น้องยิวไปไม่สบายเนี่ยจามจิ๊บชิบเลยว่ะ โอ้ยแบตไม่พอ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรมืดก็เอาวะ ยิวมา น้องยิวจับตังค์เลยหรือเปล่านี่1 2 3นี่อีกรูปหนึ่ง1 2 3ยิ้ม เนี่ยเอาเก็บไว้ไปกินขนมไปโรงเรียนไปโรงเรียนบ๊ายบาย <laughs> ลูกชายเฮียหมูน้องยิวน่ารักมากเป็นพระเอกลิเกนะเป็นพระเอกลิเกที่ตัวเล็กมากนะฮะเป็นตัวเล็กๆนะครับ ขอบคุณนะครับ